อย่าคิดว่ามันจะไม่เกิดขึ้นกับเรา มะเร็งเต้านมเกิดขึ้นได้กับผู้หญิงทุกคน อายุน้อยก็มีโอกาสเป็นได้นะคะ การรักและดูแลใส่ใจสุขภาพด้วยการตรวจเต้านมด้วยตัวเองอย่างสม่ำเสมอ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับผู้หญิงทุกคนค่ะ ณิชาว่าวิธีนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราจะเริ่มต้นรักตัวเองได้ง่ายๆ แล้วก็ดีกับตัวเองมากๆด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าเรารักตัวเองอย่างดีแล้ว เราก็จะมีพลังในการไปดูแลคนที่เรารักอย่างเต็มที่ การดูแลสุขภาพตัวเองไม่ต้องรอให้เกิดปัญหาก่อนนะคะ เพราะว่ามะเร็งเต้านมยิ่งเราตรวจเจอเร็วมากเท่าไหร่ ยิ่งมีโอกาสรักษาได้ค่ะ เจ็ด ตุลาคมวันมะเร็งเต้านมโลก ณิชาขอส่งต่อพลังแห่งการรักตัวเองเพื่อคนที่เรารัก ให้ห่างไกลจากมะเร็งเต้านมด้วยการตรวจเต้านมด้วยตัวเอง และสังเกตความเปลี่ยนแปลงอย่างสม่ำเสมอในทุกๆเดือน และควรตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมเป็นประจำทุกปีค่ะ เพราะการป้องกันที่ดีที่สุดคือการค้นพบให้เร็วที่สุด
สนใจตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านม ติดต่อศูนย์ถันยรักษ์ โรงพยาบาลศิริราช หรือที่ศิริราช เอช Solutions ศูนย์ สองสี่หนึ่งหนึ่ง ห้าหกห้าเจ็ด เก้า
เต้าต้องตรวจ
ร่วมส่งต่อพลังแห่งการรักตัวเอง เพื่อคนที่เรารักห่างไกลจากมะเร็งเต้านม เจ็ด ตุลาคม วันมะเร็งเต้านมโลก สามสิบ ปี มูลนิธิถันยรักษ์